สวัสดีครับผมอาจารย์ พอกันครับอ่า ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับผม มื่อนี้ได้ออกรอบครับทีมงานครับนเบนีโนตายามครับผมสร้างต๋อยครับผม จมจมผู้เดียวละ มาได้ยินเสียงนกหรอครับ
หันไป
นี่ตายามครับนีโนครับอ่า ถือไม้ใบไม้เพชรยังเนี่ย
เอาไปแซมผลงาน
แซ่บมันเนี่ยนเบ ต้นกระถินนรงค์อะไรนี่ครับอาจารย์เพียดบัดเมื่อ บรรยากาศให้ครับ สถานที่ให้พร้อม มาเข้าสุกอาจารย์ พูดนะ
อ๋อสร้างต่อย
หิมน้ำ โอ้ จัดบ่นี่โน่บ่เนี่ย แล้วแตนก
ที่ไปเหลือเรื่องนี่หน่อย
เนี่ยแต่นู่น
<laughs> เออ เงียบ
ไปเหลือเรือ
อยากโมกอยากย่ามแล้วบ่เลยนกเวลานกเศร้าขันเด้ ขันคือเก่าเหรอครับอาจารย์พ่อแล้วล่ะจุดจุดหมาย
ผลไม้ นี่ว่าผลไม้ตามฤดูกาลของไผ่
ระวังแต่นี่นี่ผู้ใดไปใส่กวนได้เปรียบครับเนี่ย
ผมนี่แหละครับ
อืมผม <laughs> นี่โน่ผมนี่แหละครับเสียงกลางกุ๊กเดียว
นี่เนาะ จัดเลยจัดเลย
เออจัดเลยระวังหมาเห่านี่แหละ <laughs> บรรยากาศ เปลี่ยนครับหน้าแรง ฮ้อนๆอันนี้เอาเอาตัวใดมาตัวอย่างตัวใด
สองคู่หอยไป เอาหัวไหลาย
บุญหลายครับบุญหลาย เจอแล้วแล้วเจอแล้วอีกแต่ว่าก็ขึ้นแล้วล่ะหัวหัวเป็นยังไงเออ
ยังมันหายดีอยู่
เออเย่
ยังเป็นขาวๆอยู่
เออเออเอาบ่รบกวนเพิ่นดอกถ้ามันดิน นี่โนก็เอาเจ้าริวมาครับ
ยาดีนลูกเว้ย
เจ้าริวนี่ซุมื้อนี่ว่าพัฒนาขึ้นหลายว่าซั่น เป็นจังไดก็พัฒนาติดอยู่กับครู
ติดอยู่กับคู่ เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เออเบิ่งเอานกเร็วอยู่ครับ อาเบ้สามต่อครับผม
สี่
สี่ อ่ะสี่ต่อ โดนๆได้ออกครับผมอาเบ้เอา ว่ากันไปแล้วครับ
เป็นเดือนละ
อาจารย์อ่า
ป้าดผู้ใดมาขังกันนี่วันรุ่น
นี่
ผล
ของผมมาแล้วครับ
ผลขัง
อ่ะอาจารย์เพียดไม่เพียดยังกัน
เออคือมันจะไม่เจียบละเทียบ
โอ้เหยียบลั่นแล้วเตี่ย
โอ้ พะเนียดเพิ่นก็บ่ระยะสองเมตรนี่ อย่าเข้าใกล้
อย่าเข้าใกล้มันว่าพะเนียดนะ
พะเนียดอย่าอย่าเข้าใกล้
บ่เป็นนกบ่ บ่เป็นนกบ่
ฮะ พะเนียดก็มีส่วนคือกัน
เตี่ย
ดูดเอาอย่างเดียวเท่ากันแล้วก็เล็กดูด
เออ เออโอ้ความคิดเห็นของนีโน่เป็นจังซี่ตอนนี้ เอาอาจารย์เออ มาเข้าออกก็มีโอกาสได้อยู่ดอกเพราะว่าอัน นกมันหาวนะครับ
โน่โน่มองว่างนี่มันเคยไปเป็นไงหน่อย
โอ้ยมองใส่ดีบักไม้ไทยว่าอ้ายนกอ่างมัน ขึ้นไปห้อมนี่ล่ะ
ไม่ใช่อีก
อ่ะอาจารย์
ลุงว่างสร้างต่อย
ไปกันครับผมมาอีกแล้วท่านหนึ่งครับอ่าผู้กองเกียรติ
มองได้ก็มองได้ก็พอสิได้อยู่ดอกครับมื้อนี้
เออจังว่าจังว่า
มันบรรยากาศดี
มาหอดบางหันแล้วครับทีมงานครับ เดี๋ยวนั่น
นี่บ่
เอาตัวใดมาครับมื้อนี้
ไม่
บอกผมน้ำใส่อย่างดีครับ
เออ
โอ้อ่างบ่ครับ
อ่างอ่างอัน
เยันผมน้ำใส่อีก
อย่านำอีกเด้อ
บ่ต้องไปใส่ไก่ดอกครับนกอ่างใส่ฟังเลยครับ
รอนี่ติ รอทางนี่ติ
เราทางก็ได้ <laughs> นี่
แล้วสิใส่ฟังนี่
นี่โนใส่นี่ เขามาจังไดก่อนนี่โน
หืม
เขามาจังไดก่อนว่าหันบ่บ่เต้น
บ่เต้นอยู่ใกล้ๆกัน นั่นดิ
อืม
เนี่ยเกียรติว่าเหนียว
โอ้บักจังหน่อยเหนียวเหนียว
นกแถวนี้จัดครับเป็นต้อด้วย เป็นต้อละเพราะว่าเสี้ยนหนองกุงเขา
อันนั้นมัน ผู้จัดการแต่ย่างด้วยไกลพุ่น
สี่ต่อครับป๊อด
กิโลหนึ่ง โอ้กิโลหนึ่งเด้อนั่น
แม่นบ่เป็นผู้จัดการบ่
โอ้ย
ถ้ายางวันแม่นเหรอ
พ่อใหญ่คุณพ้นละเนาะ
ที่ <laughs> โอ้ใส่ไก่เอาครับผมเดี๋ยวทีมงานอีกสองท่านก็สิตามมาพอวัดพอซ่าน
มือนี้แล้วจังไร
ครับผมอาจารย์
เออใส่ปากว่ากันเดี๋ยว
ทุกท่านครับมาอีกสองท่านสองคนครับพอวัดกับพอซ่านพอซ่านนี่ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพอซ่านเอาตัวใดมาวันนี้ เจ้า
เจ้าพ่อแล้วริมบึง
โอ้เจ้าริมบึงครับริมบึงเฮ็ดดีครับริมบึง
บ่ได้ออกโดนแล้ว
อืมบ่ได้ออกเพราะว่ากับเพิ่งมาฮอด อ่าสะพานหนึ่งบ่เป็นได้ใส่ครับสิ่งรบกวนหลายครับอาจารย์
โอ้มีแต่รถไมคโคร
อ่า มา
ใช่ทำไมถือมาหยัง
มาเข้าออกอาจารย์นกขาวอยู่ครับ
ใส่น้ำคูนตัวบ่เป็นแต่ใส่ติ
เอา ใส่
เข้าไปใส่
ใส่ได้ขี่ขี่รถไปใส่เลยพ่อท่าน
จังว่าที่ขี่เข้าไปบ่
เออขี่รถไปใส่
ไปเส้นนี้เลยติห่อไปกัน
เออ ไปหัน นกนี่นกคู่เอาบีกข้างเขาเจ้านะ เสียงรถมากครับผม เอา ทีมงานมาครบทุกคนเหรอครับผมอาจารย์ เอาสิมีหมานบ่ครับมื้อนี้ รอรุ่นครับครับผมอาจารย์ทีมงานทุกท่าน <laughs> มีมีผู้หมานแล้วครับตะยามสุดยอดสุดยอด ใส่เวลาจักนาที <laughs>
โอ้ยจากนางหันมวยเบิ่งอันงัวเขาจะหันบ้านที่บ่มีนกไง
เอาฟังนี่บ่มันเป็นใส่ดิ
เออเออเออ
ข่อยไปมาเลยนี่
มาแล้วครับอาจารย์
บ่มันมันบ่หลายหม่องใส่อยู่สิเลยพุ่น
หามองที่นั่นน่ะ
อ่า
บ่บ่
มันห่าววะล่ะนุ่ง
มันเป็นไง
เป็นทางที่อยู่หัน
อ้างเลยพี่ตายเนาะ
เอาเอาเอาหาค้อนใส่ไหมโอ้จะเป็นหมานเนาะมื้อนี้ คักคักครับอ่ะ
ฮะ มันอันที่เป็นเขาจำ
ผู้นึงใส่นกท่านแล้วอยู่
ง่วง
เออ
โอ้สวัสดีครับ
แล้วพี่
ครับ
เออ ไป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 เพราะว่าไปหาใส่
นี่ว่าได้ใส่
ไป
นี่นี่นี่
อยู่ท่านมีหด
อยู่ไปอยู่
ไปบนก็เลยนี่
ไปเสี่ยม
เออ
มาทางนี้
ผมไปเบิ่งนกผมกัน
เกี่ยวกับโพดติ
จะเป็นซ้ำบายผู้นอนก็ได้
พูดผู้สั้นถุงเธอแหลก
เออจะเป็นหมานคักหมานเนี่ยเนาะโอ้
มันเหยียบอยู่เลยล่ะฉันได้ไปเอาสิ
เพิ่นได้อ้างได้เพิ่นว่า เพิ่นจำบอกค่อยๆเพิ่นยานหมู่ได้ยิน
ฟัง
เสียงไหนน้อนี่เนาะ
บักหนึงก็มีแต่สิเอาอย่างเดียว
นี่โน่จองเลย
อ้างเด้อ
นี่โน่จองอ่ะนี่
เลี้ยงได้เลี้ยงได้ครับผมอ่ะ
อ้างสามคำ
อืมอ้างสามคำ
อุ้ยขึ้นเด้อแถวนี้
ขึ้นบ่
ตัวน้ำมาละตัวน้ำมาละ
เออ
มันคืออันอันด่าขาวแท้
<laughs> ดอกขาวมันดอกไฟ
เอาเอาดากดำเดี๋ยวเอาดากนี่โน่เลยไป
โอ้ยดูดำโพด
<laughs>
ไปก็ลงลง
ครับผมอาจารย์ขณะนี้ก็
อยู่ประมาณ ไก่ยักษ์ไก่ยักษ์
ได้เตรียมกับข้าวกับ ปลากับน้ำกับเนื้อเนี่ยแหละ
เนื้อ
อ่ากับเนื้อครับ ครับเป็นมันนี่คือสิเป็นเมนูลาบหมูครับกินข้าวปลา
อะละเมาะเด้อ
ปลาหมูปลา
ครับ ตอนกหมู ครับผมต้ม นี่โนไปซื้อคือเก่าหรอครับ ไปซื้อในบ้าน ไปใกล้บ้านครับ กะ ได้เฉลยอุ่นท้องตัวนึงแล้วล่ะครับห้องท้อง
พูดไม่
อืม
สิบ สามสี่ห้าเจ็ด
ได้เฉลยแล้วครับอาจารย์ทุกท่าน อืมครับ โอ้นกอ่างสามข่วมครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามว่า เฉลยของตายามนี่ได้ฟังกับหูคักๆแม่นบ่ตายาม
ไป
ฟังคักๆมันบ่
โอ้ยนั่งเมื่อคักกี่เดียว
<laughs> นั่งเบิ่งคักๆประมาณจักเมตรสามเมตร
โอ้ยนั่งประมาณจัก สามสิบเมตรไป
เออสามสิบเมตร
หมอบโค่นกระเดาคักกี่เดียว
อืม จักคักบ่คักจากห้องหน้าจนได้ย่างมาเบิ่งน้ำมันล่ะครับ ว่า โซนนี้เป็นโซนนกอ่างครับ ต้องใส่เป็นลูกเป็นเต้ามันล่ะครับเพราะว่ามันเป็นนกรุ่นๆ ใจกล้า
มากินข้าวครับ
เออตัวนึงเป็นไง
เดี๋ยวไปเรียกอยู่ตัวนึงอยู่
ได้หมาเราตัวนึงเหรอตา เอาครับผม
โอ้มีแตะบด
รอ ประกอบอาหารให้มันสำเร็จก่อนจังอัน รอพอซ่านพอวัดมา
อ๋อ
ครับผม อ่ะครับผมอาจารย์ทุกท่านครับทั้งไกลทั้งไกล
นี่ทางว่าจะพยายามด่างสิ
ทั้ง
เออคืออยู่
ถึงเวลากินข้าวแล้วครับบัดนี้
ใส่ด่างความเต็มอยู่
บอบอแกมีอันถังหนาบน้ำเด้
พอวัดก็มาแล้วพอซ่านก็มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาเด้อกินข้าว
นี่ไป เออ อย่าเบิ่งมันคักอะไรตอนนกกันนะ <laughs> กินข้าวก่อน แดดกะแดด
บ่คัก ผู้ลังคนว่ายางคนอยู่เนาะ
อืม
ฮะ
มื้อนี้อำครับอำหมูเนี่ยมีขาวมีแดงครับตำบักแตงนี่โน่ตำแซ่บบ่ผัว <laughs> นี่โน่ตำ อ่าอาหาร มื้อนี้ครับกินข้าวปลาแซ่บๆอืมปิ้งปลาก็มีครับ
ปลาปิ้งปิ้งปลาก็มี มายายมา
ใช่ล่ะ ผู้กองเกียรติเข้ามาเด้อครับนี่โน่มามา
มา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 
มัน เออมันสิเหยียบอยู่ดอก
ก็ติดตามสาว
เออ
ตามบ่
สาวกูโดลงหนทางจริงเลย
ตัวมันดิมัน
โอ้ เนี่ยครับทีมงานของนกเขาใหญ่ อ่าบ้านท่ามะเดื่อบ้านกุดพังเครือครับร่วมกันนี่แหละ อ่า
เอ้ยคนมัน
มาตัดไก่
ของบ้านท่าเดือก็
บ้านขอนแก่นก็มี
นี่อยู่อ่า สี่คนครับสี่คนอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้ครับ <laughs> ยังบ่มีผู้สืบสานตำนานนกเขาอยู่
บ่เนี่ยดอก
โอ้
นกผมอยู่
เอาว่ากันไปแล้วครับอนาคตบอกว่าได้
เขาถึงว่าต่ำ
เขาจะว่าต่ำ
เขาทำเหรอเนาะ
อ่ะลงมือลงมือ
ไปเลยสิ
เขาบ่กล้าตำดอก
บ่ตามดอกเขาเห็นอยู่ดอกนี่โน่มา
เฝ้ากินเฝ้าไปเอามัน มันไปอยู่ทางซ้ายจะได้
แม่เนื้อมึงใส่
เออ
สาวไว้
นกใส่หนังใส่สัตว์
<laughs> เอาครับผมจริงเขาอาจารย์
แล้วก็เดี๋ยว
ครับผมอาจารย์ตกไปช่วงบ่ายมา มื้อนี้แดดฮ้อนครับฮ้อน คักเลยล่ะ ผมใส่นี่ครับต้นนี้ ตายามใส่นี่ครับ แดดฮ้อนหลายเพราะมันน้ำนกหมดแล้วติครับว่าเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ให้นกครับ นี่ครับ เป็น เป็นข้าวเหลือง ล่มครับล่มครับอาจารย์แต่ว่าล่มแต่ว่าฮ้อนแห้ง ใส่นกก็ต้อง มันก็ลงเริ่มลงมาแล้วล่ะครับ เริ่มเอานกเขาห่วมนกตะยามแล้วครับ แบบว่านกหากินนะครับ เริ่มออกมาจาก กลุ่มจากหยังแล้วล่ะครับ แดดอ่อนๆนี่มันก็สิเริ่มออกมา ลงกินลงหยังกัน เข้าเข้าแรงหมดแล้วครับ ค่อนแรงๆหมดละอาจารย์นกจังสิได้ออกมา ผมก็สิได้ เอาน้ำให้นกสักก้อนได้เลยปุ๊ครับ เอ๋อจังว่ากันอีกครับผม อาจารย์ทุกท่านครับวันนี้นี่ก็ได้สมมาพระควรในการเอาลงแล้วครับเนี่ย เก็บของสัมภาระเรียบร้อย
บ่พักกระเดามันบ่มันบ่ดีอะ
ความหมานขึ้นอยู่กับเจ้า เจ้ายังก็นกตัวตะยาม
มันจะมาใส่ตัวนี้ล่ะ
เจ้ายังก็ เจ้าบุญหลายครับ ผู้กองเกียรติกะบ่หมานครับมื้อนี้
ประมาณครับประมาณอ่าง
เออบ่หมานกะงวดหน้าเอาไหมครับมีแต่ยาม
หน่อยอ่างหน่อย
ได้นกอ่างสามค่ำ ฟังเอาคักๆอาจารย์ ดาเบ้กะบ่หมาน
ผมเอาเลยบ่นอนบ้าน
อ่า เพราะ พอซ่านพอวัดกะมาเด้อเมื่อเมื่อวัน
ผมอยากกันนอนอยู่นี่มือเดียว
ถ้าบ่มีอันนี้โน่สิเอาห่อเขามาส่ง <laughs> เขาแรง <laughs> เออ มือหนากะมีดอกมามา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้อาจารย์อ่าคลิปหน้าพ้อกันไหมครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ